รีวิวหนังสือ เริ่มต้นช้าใช่ว่าจะรวยไม่ได้ ยิ่งเริ่มต้นไวยิ่งรวยกันใหญ่ อิสรภาพทางการเงินเป็นสิ่งที่ใครๆก็ใฝ่ฝัน การมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หากเราหาแนวทางและวิธีการใช้ชีวิต และรู้จักวางแผนการใช้เงินอย่างถูกต้อง ดังนั้นหนังสือเล่มนี้จึงตอบโจทย์ที่สุด เริ่มช้าไปก็ไม่สาย แต่จะดีกว่าไหมถ้าเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ วางแผนชีวิตสู่อิสรภาพทางการเงินที่รับประกันความล้มเหลว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน หากคุณกำลังกังวลใจว่ามันสายไปเสียแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นคนรวย เดวิด บาร์กมีแผนการที่จะช่วยให้คุณก้าวไปในชีวิต ที่จุดสุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนรวยได้ ไม่สำคัญว่าตอนนี้คุณมีอายุเท่าไหร่ เริ่มต้นช้าใช่ว่าจะรวยไม่ได้ เล่มนี้ได้มีส่วนช่วยผู้คนนับแสน ให้ตระหนักถึงการวางแผนการเงินในอนาคต คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถปรับเส้นทางที่มุ่งไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน ตามแนวทางที่เดวิด บาร์กได้ทำไว้ให้ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองถึงแผนงานง่ายๆที่เดวิด บาร์กสร้างไว้สำหรับใครหลายคนที่ไม่เคยคิดถึงเรื่องการเก็บออม หรือพวกที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง รวมทั้งผู้ที่ชอบทำอะไรแปลกๆ ทำในสิ่งที่ท้ายที่สุดคาดหวังจะไม่ได้อะไรเลย บาร์กจะแนะนำคุณอย่างเป็นขั้นเป็นตอน สร้างแผนงานสำหรับคนเริ่มต้นช้าในเรื่องการเงินให้มุ่งสู่ทิศทางที่ถูกต้อง ถึงแม้ขณะนี้คุณยังเป็นลูกหนี้ที่หนักอึ้ง แต่คุณก็ยังมีความหวังที่จะกลับมามีอิสรภาพทางการเงิน ตามหลักง่ายๆสามอย่างของบาร์กนั่นคือ ใช้ให้น้อยลง เก็บให้มากขึ้น และทำให้มากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรที่สาหัสสากรรจ์ แต่มีหนังสือเล่มนี้ของผู้ชำนาญการทางการเก็บเงิน ชาวอเมริกัน เชื่อได้เลยว่าจะไม่มีคำว่าสายไปสำหรับการมุ่งสู่การเป็นคนมีฐานะในอนาคตของคุณ หนังสือเริ่มต้นช้าใช่ว่าจะรวยไม่ได้ มีวางขายตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ